โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวินัย Roblox map Tycoon ไอ จี นั่นเองครับ ก็ เขามาเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือเนี่ย ก็จะเป็นการเนี่ย tycoon อะไรโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขออันนี้ก่อนติดตั้งพวกของอะไรนี่ก่อนผมสุ่มได้มาแป๊บนึงนะ โอเคนะครับ ก็คือสมมุติพอเราสุ่มได้ออร่าดีๆมาเนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเอาไปอยู่ในช่องไหนเนี่ยมันก็จะมีสามช่องนะครับ เริ่มต้นมาอย่างเงี้ยเลย ซึ่งอันนี้ผมสุ่มได้อย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งในหมื่นห้าครับ คือเล่นแป๊บเดียวได้เฉยนะฮะ อันนี้ก็หนึ่งในหนึ่งหมื่นแปดนะฮะ อันนี้ก็หนึ่งในหนึ่งพันเนาะ อ่ะลิงเดี๋ยวตั้งค่าตั้งค่าอยู่ไหนวะ อ่ะเนี่ย ตั้งค่าเนี่ย auto เก็บเนี่ยผม เอ้ยไม่ใช่ auto เก็บอะคือมันยังไงอะ เออเดี๋ยวผมถ้าสมมุติผมตั้งค่าไว้ที่หนึ่งพันอะสมมุติเราได้สุ่มได้มากกว่าหนึ่งพันมันจะถามว่าจะเก็บอันนี้หรือไม่นะครับ ผมตั้งค่าไว้อย่างนั้นเพราะว่าจะได้รู้ไงว่าจะเก็บอันนี้ดีไหมฮะ โอเคเดี๋ยวขอสำรวจ map ก่อนนะว่ามีอะไรมั่ง อุ้ยเอาเอาเอาตก map ช่างมันนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ย ไอ้บล็อกกันเนี่ยถ้าสมมุติผมเก็บแล้วมันจะได้เงินใช่ไหม อันนี้ผมไม่รู้นะ โอ้ แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ เหมือนจะมีห้อง craft ของอยู่นะ ผมเคยเดินผ่านอยู่ตอนยังไม่ได้อัดคลิปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ อยู่ไหนวะ ไอ้นี่ไงห้องนี้ห้องนี้ เนี่ยมันก็จะมีพวก Lucky Aura ครับ Speed Aura มันจะมีหลายจำพวกเลยฮะ โอ้ย อันซ้ำหรือเปล่า อ๋อ อันซ้ำ อันซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันปิดตรงไหน อ๋อ เออ เดี๋ยว เอามาแทนไอ้ด้านล่างก่อน โอเค โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราว่าเขาสร้างไงมันโหดขนาดนี้วะ อืม เดี๋ยวนะ โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อันซ้ำ นั่นไง เอาไอ้ยังไม่ทันได้กดเลยเลยหายเฉยเอ้าเฮ้ย เอ้าหาย เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนนี้ มาอีกแล้วอุ้ย เฮ้ยสีอย่างงี้ผมไม่เคยได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอามาแทนอันล่างสุดเนาะ โอเค เฮ้ยกระโดดไปตีอีกละ อืมฮึ เดี๋ยวนะ ถ้าสมมติผมอยากอัปเกรดบ้างมันต้องอัปเกรดไง โอ้ มาอีกแล้ว <laughs> อัดซ้ำไปให้ มาบ่อยจริงๆอะ อุ้ย เอ้า อ๋อ คุณดูผมรู้แล้ว ถ้าสมมติมัน skip อัตโนมัติคือช่องมันเต็มฮะ เนี่ยคือผมไม่ได้อัปเกรดช่องฮะ ดูดิ ความจริงคือผมอัพ โอ้ย มันมีแบบปิด cutscene ไหมฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง มีปิด cutscene ไหมเนี่ย เอิม อาจจะไม่มีปิด cutscene นะคะคนดู ก็คือต้องอัพช่องก่อนนะคะมา ครับ อัพขั้นแรกหนึ่งพันอัพขั้นสอง สองพันห้า มันจะค่อยๆเยอะไปขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ย <laughs> ใช้เยอะจัดอะเอาจริง อันนี้มันไม่มีให้อัปเกรดอะ ถือว่าปล่อยมันไปเนาะ ดูดิคือเยอะอะเฮ้ย มามามาเดี๋ยวมาเก็บออร่าก่อนนะฮะ เอ้า ข้ามอีกแล้ว โอ้ช่างมันช่างมัน อืม แบบนี้มันก็น่าสนใจดีนะ แต่แบบนี้ก็มันก็ต้องยังไงมันก็ต้อง เอ เอฟ เค แล้วอยากแบบมีอะไรดีๆ เฮ้ยแต่มันก็ต้องมาคอยดูจอนะว่าแบบเราออร่าอะไรมันสุ่มได้มาบ้างหรือเปล่าจะได้มาดูจอก็จะได้แบบมากดใส่ช่องนู่นช่องนี้ให้นะ เอ้ยลืมเปลี่ยน เนี่ยเรียบร้อย อุ้ย สปอนโคตรไวอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ตอนแรกมันเป็นสามสิบเจ็ดมันก็แปลงเป็นเจ็ดสิบเอ้ยเจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะฮะ โอเค อืม นี่ไงมี lucky อะฮะเป็นกล่อง lucky เดี๋ยวผมลองกดใช้ดิ อืมอยู่ไหนวะ เอ้าหมด อ๋อคือผมใช้อยู่ โอเคโอเค ผมรู้ละก็คือไอ้กล่องที่ผมเก็บเมื่อกี้มันคือพวกกล่องบูทเว้ย ไอ้ตะกี้ผมเก็บเขียวๆมาใช่ไหม เนี่ยมันก็จะเป็นกล่อง lucky โอ้เข้าใจละเข้าใจละ ก็งงอยู่ก็นึกว่าเงิน เดี๋ยวเนี่ยเจอแล้วก็เก็บไปเลยครับเอามาครับเป็นของโหดต่อได้ เอาเจอบ้านคนอื่นแล้วพี่ครับผมขอแล้วกันนะ ขอแล้วกันนะพี่เออ นี่ครับ ไอ้ขวดน้ำเงินน้ำเงินอย่างเงี้ย มันน่าจะเป็น speed speed low ใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ อ๋อ low speed โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตก map อันนี้คืออะไรอ่ะ แดงแดง คืออะไรวะ What the fuck กดแล้วไม่มี โอ้โห มาอีกแล้ว เฮ้ย อัดซ้ำเปล่า นั่นไง จะเอามาแทนอันล่างแทนไปก่อน เด็กสักแป๊บก็มานะครับ เฮ้ย เราลองกดดิ อ๋อ game pass game pass อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร โอ้โห top หนึ่ง หลักอะไรวะน่ะแต่คลิปนี้ยังมาแค่สำรวจ map ไปก่อนครับ ไม่ได้แบบอ๋อไม่ได้แบบมาเล่นอะไรแบบทางฟาร์มไปคูอะไรอย่างนี้นะฮะ โอ้โห โอ้โห เต็ม เต็มเลยเก็บก่อน บิ๊กไหมอุ้ยนั่นไง lucky lucky อึบมาเนี่ยครับก็จำนวน coin ผมที่มีผมมีอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่สองหมื่นนะฮะ อืม โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำครับ นอกจาก เอ เอฟ เค เฉยๆนะ กี้ก็คลิปหน้าก็อาจจะมาตอบแบบนี้นะฮะ ก็โอเค ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย